สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับข่าวสารในวงการฟุตบอลมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้แบบครบถ้วนเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับนอกจากการคอมเมนต์มากันแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ใน Facebook เหมือนกันนะครับเม้นได้นะครับแชร์ได้ใน TikTok และก็ในเว็บไซต์ของเรานะครับ4ช่องทางตรงนี้กดติดตามทุกช่องทางนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆนะครับ
เรามาเริ่มต้นกันที่รางวัลความสำเร็จของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นงาน AFC Annual Award 2023 ซึ่งก็จัดขึ้นที่เกาหลีใต้เมื่อวานที่ผ่านมาครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเราคว้ารางวัลสมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมในระดับไดมอนด์ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกของสมาคมเราที่คว้ารางวัลนี้ได้ก็แน่นอนครับผลพวงมันก็มาจากการจัดประชุม FIFA Congress และก็ AFC Congress ในช่วงกลางปีที่ผ่านมาและก็ฟุตบอลรายการต่างๆที่เราได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพก็คือชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาและก็ยังมีการจัดอบรมโค้ชระดับ Pro License การสัมมนาต่างๆของ AFC เรื่องของการแพทย์การอบรมเรื่องของผู้ตัดสินในระดับ FIFA Elite งานนี้ครับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำก็ยิ้มแฉ่งเลยนะครับในฐานะนายกสมาคมเดินทางไปรับรางวัลด้วยตัวเองร่วมกับหม่อมหลวงกิตติบดีประวิตรหรือว่าหม่อมป๊อปเลขาธิการสมาคมและก็คุณอนุรุตนาคาสายสภากรรมการที่ดูแลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่เพิ่งจบรายการไปและก็เตรียมจะไปลุ้นโควต้าเยาวชนโลกในช่วงเดือนเมษายนปีหน้าการได้รางวัลนี้ต้องบอกกันหน่อยนะครับว่ามันเป็นรางวัลของปี 2023 ซึ่งเครดิตเต็มๆเนี่ยก็ต้องยกให้คนทำงานในยุคของนายกสมาคมคนก่อนอย่างบิ๊กออสพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงที่มีส่วนสำคัญในการที่จะไป bidding เจรจาขอสิทธิ์ให้ไทยเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันในเวทีนานาชาติหรือแม้แต่การประชุมระดับโลกอย่าง FIFA Congress ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จจริงๆเนี่ยผมขอยกให้กับหัวหอกคนสำคัญที่ไม่เคยเอ่ยชื่อไม่เคยหิวแสงอะไรทั้งสิ้นนั่นก็คือคุณตุ๋ยธนศักดิ์สุรประเสริฐที่เป็นอุปนายกสมาคมในสภากรรมการชุดที่แล้วโดยพี่ตุ๋ยเนี่ยก็มี connection มากมายนะครับทั้งในระดับอาเซียนรวมถึงใน AFC แล้วก็ FIFA ซึ่งได้ส่งเด็กหลายคนเนี่ยไปเติบโตทำงานในองค์กรฟุตบอลใหญ่ๆ2องค์กรทั้ง AFC แล้วก็ FIFA ดังนั้นเนี่ยประโยชน์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มาจากการสะสมเรื่องของ connection บารมีแล้วก็การมองที่ค่อนข้างเด็ดขาดว่าเด็กคนนี้จะสามารถไปต่อยอดในเวทีที่ใหญ่กว่าฟุตบอลไทยในบ้านเราแล้วก็เอาประโยชน์กลับมาคืนสู่ฟุตบอลไทยในอนาคตเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเรื่องของ connection และกำลังภายในมันมีส่วนจำเป็นมากมายแน่นอนทุกอย่างต้องใช้ฝีมือแต่ถ้าเกิดไม่มีทางลัดไม่มีระบบการ lobbyist หรือว่าการโน้มน้าวที่ดีเนี่ยก็ไม่สามารถจะสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวซึ่งกว่าที่สมาคมฟุตบอลไทยจะมาถึงจุดนี้ก็ใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยเป็น10 ปีนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยงานของมาดามแป้งคือทำให้จริงจังมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต่อยอดครับเพราะความสำเร็จตอนนี้มันมีผลแน่นอนครับการจะไปของงบประมาณจาก FIFA หรือ AFC เนี่ย เราได้รับความไว้วางใจแล้วจากการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลชุดก่อนเนี่ยก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดถูกบ้างผิดบ้างแต่ส่วนสำคัญก็คือผลงานของทีมชาติมันไม่ได้มันก็จะสะท้อนไปถึงระบบและก็โครงสร้างที่วางเอาไว้ซึ่งแน่นอนในหน้าฉากมันดูสวยหรูแต่ว่าหลังฉากเนี่ยก็คงต้องแก้กันอีกเยอะแต่การขึ้นมาถึงระดับนี้ที่ทาง AFC ให้เนี่ยเหมือนเราเป็น tier 2ครับเพราะว่า tier 1เนี่ยมันคือแพลทินัมซึ่งแพลทินัมเนี่ยปีนี้ตกเป็นของสมาคมกีฬาฟุตบอลของญี่ปุ่นซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นของจริงอยู่แล้วฉะนั้นการคว้ารางวัลนี้ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เหมือนกับเป็นยาชูกำลังให้กับมาดามแป้งนะครับได้ลุกขึ้นมาทุ่มเทแล้วก็จริงจังกับการวางรากฐานฟุตบอลไทยที่ผมพูดมาตลอดนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราถอยไปปูพรมทำฟุตบอลเยาวชนเราจะเห็นความสำเร็จมากกว่านี้เพราะตอนนี้กระแสฟุตบอลไทยเนี่ยมันกำลังมาแล้วหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้งบประมาณในโครงการของฟีฟ่าและ AFC มาเยอะมากๆเลยนะครับก็หวังว่าทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไปส่วนผลงานของทีมชาติก็ต้องยอมรับว่าการออกสตาร์ทในช่วงต้นของมาดามแป้งเนี่ยพอได้มาซาทาดะ อิชิเข้ามาก็ดูจะหายห่วงและไว้ใจได้อย่างน้อยเนี่ยผมว่าปี2ปีนี้เนี่ยก็ยังพอยืนระยะได้และเรากำลังสร้างทีมใหม่โดยทิศทางใน FIFA Day 2รอบที่ผ่านมาทั้งกันยาและก็ตุลาคมก็เป็นคำตอบชัดเจนว่ากระแสของแฟนบอลเป็นยังไงและฟุตบอลเด็กที่มีแรงกระเพื่อมเยอะพอสมควรในช่วงกลางปีที่ผ่านมาก็ถือว่าน่าสนใจครับเป็นช่วงเวลาท้าทายที่สมาคมกีฬาฟุตบอลทั้งตัวของผู้บริหารเองแล้วก็คนทำงานจะกลับมามีกำลังใจในการสร้างผลงานเพื่อต่อยอดความสำเร็จต่อไปส่วนรางวัลอื่นๆครับก็เป็นเรื่องของไฮไลท์นักเตะยอดเยี่ยมซึ่งชื่อนี้ผมว่าเราคุ้นกันนะครับเพราะว่าเขาทำผลงานได้ดีจริงๆในรายการเอเชียนคัพหรือว่าชิงแชมป์เอเชียก็คืออัครามอาฟิฟของทีมชาติกาตาร์ที่ยิงประตูทำให้ชาติของเขาเนี่ยคว้าแชมป์เอเชียเป็นสมัยที่2ติดต่อกันส่วนนักเตะเอเชียที่ค้าแข้งนอกทวีปแล้วคว้ารางวัลนักเตะเอเชียที่เป็นเล่นต่างแดนเนี่ยก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซนฮึงมินและนักเตะดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมตกเป็นของอับบอสเบกไฟซุลาเยฟที่เป็นคนยิงประตูชัยช่วยให้อุซเบกิสถานเนี่ยเขี่ยทีมไทยตกรอบในศึกเอเชียนคัพนั่นแหละครับส่วนโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ถือว่าเข้มข้นเลยนะครับเริ่มต้นที่ AFC Champions League 2 นัดตกค้างการท่าเรือจะเล่นในบ้านที่ BG Stadium นะครับรังเหย้าชั่วคราวพบกับ Lion City Sailors จากสิงคโปร์หลังจากที่นัดก่อนหน้านี้เนี่ยพายุฝนถล่มครับแล้วก็มันมีฟ้าผ่าด้วยทาง match commissioner เนี่ยเขาก็เลยเกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ที่อันตรายเลยขอยกเลิกการแข่งขันในเกมนั้นแล้วก็ให้มาแข่งกันในวันนี้นะครับโดยจะมีการถ่ายทอดสดในเวลา 19 นาฬิกาทาง YouTube ของช่อง BG Sport ความพร้อมท่าเรือในช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์ม drop ไปเล็กน้อยนะครับคือผมเข้าใจว่าเบื้องหลังของฟอร์มที่มันตกแล้วมันต้องแก้ปัญหาตลอดซึ่งโค้ชอ้นเนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับที่พยายามหมุนเปลี่ยนนักเตะ rotation เพื่อเอาตัวรอดได้ผลการแข่งขันแต่อย่างว่าแหละครับโปรแกรมเตะมันค่อนข้างถี่แทบจะเตะ ทุกๆ3วันมันเป็นโจทย์ที่ท้าทายในช่วงนี้ของสิงห์เจ้าท่าแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ที่โค้ชอ้นแทบจะไม่เคยเจอเพราะว่าการเล่นกับโปรแกรมแบบนี้มันต้องเป็นการทำงานกับทีมใหญ่นี่แหละครับวัตถุดิบมันดีก็จริงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะควบคุมทุกสถานการณ์ได้เพราะนักเตะตอนนี้ก็เริ่มมีเจ็บกันบ้างเหมือนกันแล้วที่ผ่านมาแต่ละเกมไม่ง่ายนะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยบุกชนะโคราช 3-2 ก็แซงชนะด้วยแล้วก็มาเฉือนเจ้อเจียง 1-0 ในศึก ACL 2 ก่อนที่ล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เสมอเมืองทองในบ้านเป็น 1-1 พอจบเกมนัดนี้ไม่ว่าผลกับเซลเลอร์จะเป็นยังไงพวกเขาก็ต้องออกไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดในช่วงสุดสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์หน้าก็ต้องออกไปเยือนเจ้อเจียงที่จีนก่อนจะได้หยุดพักให้กับโปรแกรมทีมชาติโอ้ผมสู้ฮกมากนะครับคือท่าเรือโปรแกรมเตะขนาดนี้พวกเขาแทบจะไม่ขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันเลยคือพยายามจะเอาชนะโจทย์ของการแข่งขันด้วยการ management ทีมจริงๆเพื่อให้รู้ปัญหาว่าถ้าเกิดทีมมันไม่สามารถผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากได้เนี่ยจุดไหนควรต้องปรับเปลี่ยนเช่นนักเตะตัวรุกถ้าเกิดว่าขาดตัวหลักไปเจ็บมีการหมุน rotation ทดแทนกันได้ไหมถ้าเกิดทดแทนไม่ได้โค้ชอ้นก็ต้องมีการแก้ไขในช่วงเลข2ต่อไปเกมรุกของโค้ชอ้นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับไปปรับมาจุดลงตัวมันก็ยากหน่อยเพราะว่าสารตั้งต้นจริงๆเนี่ยมันคือบดินทร์ผาลาเป็นกลไกสำคัญฟุตบอลโค้ชอ้นจะบอกว่าเป็นระบบไหมแน่นอนระบบมันมีครับแต่คุณภาพของตัวผู้เล่นชุดหลักๆต้องยอมรับว่ามันก็ตอบโจทย์แท็กติกมากกว่าการขาดโดมไปผลงานช่วง pre-season ก็เห็นอยู่นะครับตัวของโดมบดินทร์ก็ peak ด้วยและเกมท่าเรือเสน่ห์คือด้านข้างพอมาเจ็บยาวแบบนี้เห็นข่าวว่าจะ comeback กลับมาเนี่ยคือน่าจะช่วงหลังโปรแกรมทีมชาติเลยและจากเดือนกันยายนที่ผ่านมาช่วงปลายเดือนที่บดินทร์เจ็บไปเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวรุกของท่าเรือข้างบนเนี่ยจะเปลี่ยนทั้งโมต้าดูบูย่าและก็ฟิลิปเป้อโมริมรวมถึงนักเตะไทยอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายก็ไปแจมอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบหน้ากึ่งปีกเล่น3ตัวเล่นหน้าคู่ในบางสถานการณ์แต่ไม่ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่บดินทร์ผาลาที่ขาดหายไปแล้วจะกระทบอย่างเดียวตอนนี้การขาดอัสนาวีมังโกลัมก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเกมริมเส้นทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเป็นเครื่องจักรในการทำประตูของการท่าเรือไม่ใช่เพียงแค่การเปิดบอลแต่พวกนี้มีชื่ออยู่ใน list ของคนทำประตูด้วยและเป็นนักเตะที่เล่น combination play หรือว่าเล่นร่วมได้ดีเล่นคนเดียวเลี้ยงกินตัว1ต่อ1ก็ทำได้ ดังนั้นพอขาดหายไปเนี่ยดูบูย่ากับโมต้าก็จะโดนตั้งคำถามเรื่องของฟอร์มที่ไม่สามารถยิงประตูได้อย่างที่แฟนบอลคาดหวังซึ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่า2คนนี้เนี่ยยิงประตูเยอะอยู่กับทีมไหนก็ตามเนี่ยต้องมีคนป้อนบอลให้หรืออาจจะเล่นร่วมเพื่อหาจังหวะเข้าไปยิงประตูแต่ไม่ใช่กองหน้าในสไตล์ที่ชงเองกินเองได้ขนาดนั้นตอน full team ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยทั้งดูบูย่าแล้วก็โมต้าก็ไม่ได้ฟอร์มฮอตอะไรก็ถือว่าผิดคาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าใครจะไปคิดว่าอดีตดาวซัลโวของไทยลีกในเกรด top เนี่ยเมื่อมาอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยโอกาสในการเล่นร่วมกันตอนนี้แทบจะไม่มีไม่พอต่างคนก็ต่างโชว์ฟอร์มยังไม่สมราคากับค่าเหนื่อยที่จ่ายไปเกมนี้ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าการเจอกับ Lion City Sailors ในแชมเปี้ยนส์ลีก2เนี่ยผมคิดว่า มันสำคัญมากกับการต้องคว้า 9 คะแนนเต็มเพราะว่าโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบเนี่ยโอ้โหมันสูงมากเลยนะครับถ้าคุณชนะ3เกมรวดเหลืออีก3เกมเนี่ยแทบจะแบเบอร์แล้วครับกับโอกาสในการเป็นแชมป์กลุ่มหรือว่าอย่างที่เรสุดคือคุณผ่านเข้ารอบในอันดับ2ขณะที่ฝั่งของ Lion City Sailor ทีมเยือนหลังจากที่เกมก่อนไม่ได้เตะในช่วงต้นเดือนก็กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยมีแมตช์ให้เตะเพียงแค่2นัดเท่านั้นนะครับแตกต่างจากการท่าเรือที่โปรแกรมถี่มากเลยโดย2นัดของเซเลอร์เนี่ยก็คือเอาชนะฮูกังไป 3-1 ก็คือเกมลีกนะครับแล้วก็ล่าสุดใน ACL 2 เนี่ยบุกไปเสมอเปอร์ซิบบันดุงถึงอินโดนีเซีย 1-1 ทำให้พวกเขาในรายการนี้มี4คะแนนจาก2เกมและก็ยังมีโอกาสในการผ่านเข้ารอบอยู่แล้วแต่นัดนี้จะหมดสิทธิ์ในการใช้งานบาสรัมเซล่ากองกลางตัวเก่งที่โดนใบแดงมาในเกมล่าสุดโค้ชโดนให้สัมภาษณ์นะครับว่าทีมเองก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วแหละแล้วก็ส่งชุดที่ดีสุดลงเล่นโปรแกรมถี่มีความล้าอยู่แล้วเสี่ยงเจ็บแน่นอนแต่ทุกคนก็พยายามเต็มที่เพื่อรักษาฟอร์มของตัวเองแล้วก็ต้องระวังเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วเกมนี้มันสำคัญมากเล่นในไทยด้วยการชนะเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการการันตีการเข้ารอบและหวังว่าจะคว้า3แต้มส่วนเควิน ดิโรมรัมก็บอกนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้สนใจสถิติส่วนตัวเลยโฟกัสกับการช่วยทีมคว้าชัยชนะอย่างเดียวและต้องเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มให้ได้ด้วยย้ำอีกครั้งนะครับ1ทุ่มถ่ายทอดสดทาง BG Sport YouTube Channel ก็สามารถที่จะไปกด Subscribe และก็สมัครแพ็กเกจดูบอลของเขาได้เดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับกดเข้าไปในช่อง YouTube ของ BG แล้วก็สมัครทำตามขั้นตอนได้เลยนอกจากนี้ครับก็ยังมีอีก1ถ้วยเป็นบอลในประเทศอย่างศึกฟุตบอลลีกครับรอบ32ทีมนะครับก็เตะกันทั้งหมด15คู่เพราะว่าอีก1คู่เนี่ยจะเป็นท่าเรือเจอชลบุรีต้องถูกเลื่อนออกไปเพราะท่าเรือติดโปรแกรม ACL 2 ทั้ง15คู่จะมีการถ่ายทอดทางช่อง True บอลไทยแบบครบทุกคู่เลยนะครับเริ่มตั้งแต่บ่าย3ยาวไปจนถึง2ทุ่มใครซื้อแพ็กเกจของ True ไว้ก็สามารถดูได้เลยนะครับกดดูเอาตามสะดวกลุ้นเชียร์กันยาวๆแน่นอนเพราะต้องมีการเข้ารอบทุกคู่ไม่มีการเล่นนัดรีเพลย์นะครับเสมอในเวลาต่อเวลาถ้ายังเสมออีกก็ยิงจุดโทษตัดสินกันไปปิดท้ายที่เรื่องของฟุตบอลลีก U23 กันบ้างนะครับผมก็ติดตามมาตลอดแล้วครับแล้วก็จะมีแวะพูดถึงแบบประปรายบ้างแต่วันนี้ก็ถึงโอกาสที่จะมาพูดคุยกันต่อเนื่องเพราะว่ามันผ่านครึ่งทางมาแล้วในการจัดการแข่งขันกับลีกนี้โดยมีเพียงแค่บุรีรัมย์ที่เหลือเกมตกค้างกับทางระยองโดยสถานการณ์ในตารางคะแนนเนี่ยนะครับก็เป็นหนองบัวที่ทำได้ดีกว่าที่คาดคิดหลังจากที่ลงเล่นไป7นัดชนะ6เสมอ1มี19แต้มยังไม่แพ้ใครและนำโด่งเป็นจ่าฝูงส่วนบุรีรัมย์เนี่ยตามมาเป็นที่2นะครับเล่นไป6นัดมี14คะแนนซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเต็ง1เนี่ยบุรีรัมย์ก็ถือว่าผิดคาดไปเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าผู้เล่นของสโมสรพวกเขาเนี่ยเป็นตัวทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน20ปีก็ที่ผ่านมาไปโฟกัสกับงานทีมชาติดังนั้นเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากหน่อยในการบริหารจัดการทีมดังนั้นก็ต้องกลับมาโกยแต้มให้ได้ในช่วงโปรแกรมหลังจากนี้ซึ่งผมว่าในมุมของฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างสมาคมเนี่ยก็น่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับการจัดการแข่งขันรายการนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุรีรัมย์ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโต้โผใหญ่อยู่แล้วเพราะจากโปรแกรมทุกอย่างเนี่ยก็จะไปจบช่วงเดือนธันวาคมของลีก U23 และจะมีเวลาเดือนมกราคมนะครับซึ่งผมคิดว่าไอ้ช่วงตรงนั้นนั่นแหละมันเป็นช่วงที่เว้นไว้ ให้กับทีมชาติ U20 ปีซึ่งก็เป็นเด็กของสโมสรบุรีรัมย์ U23 นี่แหละครับจะไปวางแผนอุ่นเครื่องอาจจะเป็นในประเทศหรือว่าอาจจะไปอุ่นเครื่องในเกมระดับนานาชาติในเดือนมกราคมเพื่อรอเตรียมทีมแข่งขันเดือนกุมภาพันธ์ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วในแง่ของการเตรียมทีมชาติคือเด็กทุกคนของสโมสรบุรีรัมย์ก็ต่อยอดไปเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้เพราะมีโอกาสได้เล่นด้วยกันต่อเนื่องและในนามทีมชาติเนี่ยก็น่าจะปรับแก้ไขหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้แน่นอนเพราะที่ผ่านมาก็เจอกระแสวิจารณ์มาเยอะแล้วก็พอจับจังหวะได้แล้วว่าตัวเองต้องทำยังไงโดยมีการแก้ไขจนสามารถที่จะกลับมายอดเยี่ยมในรายการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพแต่ถ้าเกิดเราประเมินกันดูภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับจากการแข่งขันเนี่ยอย่าไปดูเพียงแค่เกมที่มีการถ่ายทอดสดเพราะว่าเขาจะคัดคู่ดีๆมาให้ดูแล้วในการถ่ายทอดซึ่งมันก็ยังน้อยเกินไปนะผมมองว่ามันควรจะถ่ายทอดได้มากกว่านี้ด้วยแต่ก็เข้าใจเรื่องของงบประมาณในการจัดการแข่งขันหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่มันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดได้ก็ตามแต่ปัญหาใหญ่ตอนนี้นะครับหลายๆเกมเนี่ยมันก็ยังขาดคุณภาพในการเล่นมาสมควรซึ่งผมว่าทุกทีมก็เห็นกันอยู่นะครับว่าบอลมันห่างกันขนาดไหนซึ่งหลายสโมสรเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาเด็กที่อายุเต็มรุ่นอายุไม่เกิน23ปีมาเพราะผมเคยบอกไปแต่แรกแล้วนะครับว่าลีก U23 เนี่ยมันมีกี่สโมสรที่จะหาตัวนักเตะในรุ่นอายุแบบนี้มาเล่นได้และที่สำคัญเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าเด็กรุ่นอายุไม่เกิน23ปีตอนนี้ที่อยู่ในข่ายของทีมชาติเนี่ยมันก็มีหลายคนที่สามารถแจ้งเกิดในเวทีไทยลีก2ไทยลีก1ได้ซึ่งคุณภาพพวกนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ามีผู้เล่นเก๋าเกมประสบการณ์สูงมีนักเตะต่างชาติชั้นดีการแข่งขันเข้มข้นกว่าการพัฒนาก็ต้องสูงกว่าแต่ในมุมหนึ่งของลีก U23 ก็เข้าใจได้ว่ามันก็มีนักเตะอีกกลุ่มหนึ่งเกรดหนึ่งที่ไม่สามารถจะไปเล่นในจุดนั้นได้ก็เอามาเล่นในรายการนี้เพื่อให้มีการทดลองทีมทดลองผู้เล่นและหลายสโมสรเนี่ยก็ใช้เด็กอายุ 16 17 18 เพราะต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่มีลีกเยาวชนที่ชัดเจนที่มีคุณภาพเข้มข้นมากพอที่จัดโดยสมาคมแล้วพอมีรายการนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องส่งแข่งขันแล้วก็ประเมินว่าเด็กพวกนี้มาเล่นแล้วสร้างประโยชน์ให้กับเขาในอนาคตได้ไหมส่วนผลการแข่งขันเนี่ยก็กองเอาไว้ส่วนทีมที่แข่งขันเพื่อเน้นเรื่องผลความสำเร็จเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะผิดวัตถุประสงค์กับการแข่งขันในลีกนี้และที่น่าเสียดายในการเก็บตัว U23 ที่ผ่านมา2แคมป์เนี่ยนะครับนิชิกายะก็ได้ประเดิมงานในการทำความรู้จักกับนักเตะอาจจะไม่มีเวลาในการลงรายละเอียดแท็กติกอะไรมากก็ได้ดูนักเตะมากกว่าว่าคุณภาพของใครเพียงพอจะหยิบมาต่อยอดใช้งานให้เข้ากับวิธีการทำงานของเขาก็ปรากฏว่าชุดแรกๆที่มาจากไทยลีก1ไทยลีก2เนี่ยก็ยังเป็นแกนหลักที่นิชิกายะอยากใช้อยู่ดีเพราะว่าคุณภาพความเข้มข้นในการฝึกซ้อมและการลงแข่งขันมันก็ดีกว่าเด็กที่มาจากลีก U23 แต่ตรงนี้ผมบอกตามตรงนะครับอย่าไปดึงดราม่ากันเราไม่ได้ด้อยค่าน้องอยู่แล้วเพราะทุกคนมีฝีเท้าและมีโอกาสไม่เท่ากันดังนั้นเวทีตรงนี้มันก็เป็นประโยชน์ในภาพรวมของการจัดการแข่งขัน ที่มีเวทีให้เด็กได้แสดงฝีมือกับกลุ่มหนึ่งที่อาจจะพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ในทีมชุดใหญ่หรือว่าไม่มีโอกาสในการที่จะไปเล่นในลีกอื่นๆที่เป็นลีกอาชีพแต่สำคัญที่สุดก็ต้องยอมรับนะครับว่าพอคุณภาพมันแตกต่างเนี่ยการเข้าไปในแคมป์ทีมชาติสิ่งที่นิชิกายะเห็นเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีผลเหมือนกันต่อการตัดสินใจเลือกตัวผู้เล่นซึ่งเดี๋ยวก็ได้รู้กันนะครับว่าสุดท้ายนิชิกายะเนี่ยถ้ามีโอกาสจริงๆเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะเลือกตัวจากลีกไหนเป็นหลักลีกอาชีพหรือว่าลีก U23 ซึ่งคำตอบเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเป็นไปได้แล้วทีมในลีกสูงสุดไทยลีก2ปล่อยตัวมาเขาต้องใช้ตรงนั้นอยู่แล้วที่เป็นวัตถุดิบเข้มข้นแต่ถ้าเกิดเขาเลือกไม่ได้และต้องมาใช้นักเตะที่ไม่ใช่คุณภาพในเกรด A เกรด B อนาคตการทำงานและผลงานทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีก็จะไม่ได้แตกต่างจากกุนซือคนก่อนๆที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ดังนั้นเป้าหมายต้องชัดเจนนะครับว่าลีกนี้เกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาจุดไหนมันได้ประโยชน์ในองค์รวมจริงขนาดไหนเพราะว่าสะท้อนอยู่แล้วนะครับว่าคุณวางเป้าว่าลีกนี้ต้องมี18ทีมแต่มันก็ไปไม่ถึงมันเหลือเพียงแค่8ทีมทำไมทุกสโมสรที่เหลือถึงไม่ให้ความร่วมมือเพราะเขามองว่ามันไม่ได้คุ้มค่ากับการลงทุนแต่ทุกอย่างยังมีเวลาครับอีก7เกมที่เหลือนะครับก็จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ในลีก U23 สมาคมเองก็ต้องวางแผนคิดแล้วครับปีหน้าจะเอายังไงจะจัดต่อไหมหรือว่าจะเอาเงินตรงนี้มาปรับเปลี่ยน10ล้านของการจัดการแข่งขันจะเอามากระจายให้กับฟุตบอลยูทลีกทุกรุ่นได้ไหมเพราะว่าด้วยงบแบบนี้ผมยืนยันว่าจัดได้แน่นอนนะครับอาจจะเป็นรูปแบบทัวร์นาเมนต์ก็ได้แต่มันได้ทุกภาคส่วนเลยตั้งแต่รุ่น16ปีรุ่น18ปีรุ่น20ปีจะไปเอางบมาจากไหนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกครับในเรื่องของสมาคมเนี่ยผมรู้แหละว่าสมาคมเนี่ยขาดสภาพคล่องมีปัญหาเรื่องของคดีฟ้องร้องแต่คดีมันยังไม่ได้สิ้นสุดมีการตัดสินออกมาว่าสมาคมเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่ซึ่งมันไม่ได้จ่ายทีเดียวนะครับมันก็มีการผ่อนจ่ายชำระดอกเบี้ยกันไปและมันไม่ได้ยากนะครับกับกระแสฟุตบอลเยาวชนตอนนี้ผมว่าสปอนเซอร์ก็พร้อมจะให้การช่วยเหลือและก็สนับสนุนและผมคิดว่าตอนนี้สมาคมกำลังวางแผนในเรื่องนี้อยู่นะครับถ้าเดินหมากช็อตนี้ถูกเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับเก็บกินดอกผลกันแบบยาวๆส่วนฟุตบอลลีก U23 เนี่ยวันนี้ลีกที่เขาพัฒนาไปแล้วเนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นลีก U21 หรือว่าลีกสำรองซึ่งแน่นอนครับพวกนี้มันสำคัญก็คือว่าถ้าคุณจะจัดลีกแบบนี้มันต้องเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นชุดใหญ่ที่บาดเจ็บและก็ไม่มีโอกาสในการลงเล่นหรือกำลังทำร่างกายมาเล่นในลีกนี้รวมถึงตัวต่างชาติที่เป็นตัวสำรองต่างๆด้วยเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้มันดีมากกว่าที่เป็นอยู่ส่วนทีมอื่นๆเนี่ยที่เขาไม่ได้มีตัวต่างชาติมีผู้เล่นเหลือเพียงพอเขาก็เอาเด็กจากโรงเรียนต่างๆมาแข่งขันพอมียูทลีกเนี่ยเดี๋ยวทีมพวกนั้นเขาก็จะถอนตัวเองออกไปเพื่อไปเล่นในฟุตบอลรุ่นอายุที่เขาควรจะเล่นเพราะความเข้มข้นและการแข่งขันเนี่ยมันก็จะคู่คี่สูสีไม่ได้ห่างกันมากจนเกินไปเพราะต้องยอมรับนะครับว่าลีกU23เนี่ยบางเกมเนี่ยมันแข่งกันเนี่ยโอ้มันห่างกันเยอะมากๆเลยทีมที่ชนะไม่ได้หมายความว่าเก่งกว่าด้วยการเอาชนะจากแท็กติกและวิธีการแต่มันเอาชนะด้วยกระดูกฟุตบอลบางทีเด็กอายุ 23 สู้กับเด็ก 16 17 เนี่ยถ้าเด็ก 17 ไม่ใช่ wonderkid จริงๆเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาคุยมาเล่าให้ฟังกันต่อนะครับว่าแนวทางในการปรับเปลี่ยนแผนในการพัฒนาฟุตบอลของสมาคมกีฬาฟุตบอลจะเป็นยังไงทั้งในลีกอาชีพและก็ในทีมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคาดหวังพอสมควรในช่วงหลังจากนี้แหละครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวข่าวสารที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับทั้งวิดีโอทาง YouTube ทาง Facebook ก็มีนะครับทาง TikTok และก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ4ช่องทางนี้ก็ติดตามได้เลยนะครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐแบบนี้นะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ